งาน Thailand Game Show มีแจกของฟรีจริงๆหรอ มาดูกัน เข้างานมาได้สเปรย์แอลกอฮอล์เลย หูหมวก starter ธาตุไฟ
ใช้มาหนึ่งที
เขาให้สติกเกอร์อะไรมาด้วยเนี่ย
อู้แปะเนียวฮาดีกว่า
แล้วก็รับถุงไปเลยจ้า
ได้เจอคุณมิยุโกะด้วย
ไปขอเขาถ่ายรูปฟรีๆเลยแหละ แล้วก็รับของมา เฮ้ย เราเจอเครื่องดื่มด้วยนะ จะบอกว่าคาพิราโตะของโปรดฉัน
อ้าวโดนขนมยัดใส่มือ
บูธนี้มีเกมให้เล่นด้วย ได้สิทธิ์ฟรีเล่นหนึ่งครั้งจัดไป
เฮ้ย ทุบไปหนึ่งทีมันกดใครมา
รอบแรกยังไม่หนำใจขอรอบที่สองละกัน
เฮ้อคะแนนใช้ได้นะเนี่ย ได้รับไปเลยของแถมหนึ่งถุง
บูธเกนชินแจกของด้วย แล้วก็ได้ที่คาดหัวมาอีกต้องสองอัน เริ่มหิวแล้วสิ แวะมาหาอะไรกินหน่อยดีกว่า
ให้สาหร่ายมากินกับข้าวด้วย
ปิดท้ายด้วยเสื้อสวยๆ ไหนใครไปงานกันแล้วบ้าง คอมเมนต์เข้ามาหน่อย